อี พี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา วิชากฎหมายอื่นๆ สอบวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คำถาม ข้อ สอง โจทก์ฟ้องว่า โจทก์อยู่กิน ฉันสามีภรรยากับจำเลย โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส ระหว่างอยู่กินด้วยกัน ได้ร่วมกันซื้อที่ดินแปลงหนึ่ง ใส่ชื่อจำเลย ในโฉนดที่ดินแต่เพียงผู้เดียว โจทก์ไม่ประสงค์จะอยู่กินเป็นสามีภรรยากับจำเลยต่อไป ขอให้บังคับจำเลยจดทะเบียน ใส่ชื่อโจทก์เป็นเจ้าของรวมในโฉนดที่ดินดังกล่าว จำเลยให้การว่า จำเลยไม่เคยสมรส หรืออยู่กินฉันสามีภรรยากับโจทก์ จำเลย ว่าจ้างโจทก์ มาเป็นลูกจ้างทำงานบ้านเท่านั้น จำเลยซื้อที่ดินด้วยเงินของจำเลยเอง โจทก์ไม่มีสิทธิ์ ขอแบ่งที่ดิน และใส่ชื่อโจทก์ในโฉนดที่ดิน ขอให้ยกฟ้อง ในชั้นชี้สองสถานศาลกำหนดประเด็นข้อพิพาทว่า โจทก์เป็นเจ้าของรวมในที่ดินพิพาทตามฟ้องหรือไม่ และ ในชั้นสืบพยาน โจทก์เข้าเบิกความว่า โจทก์เป็นภรรยาที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายของจำเลย และเบิกความถึงว่า โจทก์กับจำเลย ได้อยู่กินฉันสามีภรรยากันอย่างไร และโจทก์กับจำเลยซื้อที่ดิน มาด้วยวิธีการใด จำเลย แถลงคัดค้านว่า ศาล มิได้กำหนดประเด็นข้อพิพาทว่าโจทก์เป็นภรรยาที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายของจำเลยหรือไม่ โจทก์จึงนำสืบถึงข้อเท็จจริงดังกล่าวไม่ได้ ทั้งจำเลยมีชื่อถือกรรมสิทธิ์ ในโฉนดที่ดินพิพาทแต่เพียงผู้เดียว โจทก์จะนำสืบเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างอื่นไม่ได้ และโจทก์จะนำสืบพยานบุคคลเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความในโฉนดที่ดินไม่ได้ ขอให้ศาล ไม่รับฟังคำเบิกความของโจทก์ ให้วินิจฉัยว่า คำแถลงคัดค้านของจำเลยฟังขึ้นหรือไม่ ถงคำตอบข้อสอง แม้นศาลตั้งประเด็นข้อพิพาท ไว้เพียงว่า โจทก์เป็นเจ้าของรวม ในที่ดินพิพาทตามฟ้องหรือไม่ แต่ในการวินิจฉัยประเด็นดังกล่าวศาลต้องพิจารณาคำฟ้องและคำให้การของโจทก์และจำเลยด้วยว่า ที่โจทก์อ้างว่าเป็นเจ้าของรวมนั้น โจทก์อ้าง โดยสาเหตุอะไรและจำเลยยอมรับหรือไม่ ตามอุทาหรณ์ โจทก์ฟ้องขอให้จำเลยจดทะเบียนใส่ชื่อโจทก์เป็นเจ้าของรวมในที่ดินพิพาทร่วมกับจำเลยโดยอ้างเหตุว่า ที่ดินพิพาทเป็นทรัพย์สินที่โจทก์ ทำมาหาได้ในระหว่าง ที่อยู่กิน ฉันสามีภรรยากับจำเลย ซึ่งข้ออ้างดังกล่าวจำเลย ให้การปฏิเสธ ดังนั้น ในการวินิจฉัยประเด็นข้อพิพาทดังกล่าว จึงต้องวินิจฉัยข้ออ้างของโจทก์เสียก่อนว่า รับฟังได้ดังที่กล่าวในฟ้องหรือไม่ หากรับฟังได้ โจทก์ก็ย่อมมีสิทธิ์ ขอให้ใส่ชื่อโจทก์ในที่ดินพิพาทในฐานะ เจ้าของรวม หากรับฟังไม่ได้ โจทก์ก็ต้องแพ้คดี ประเด็นที่ว่า โจทก์ได้อยู่กิน ฉันสามีภรรยากับจำเลยหรือโจทก์ เป็นภรรยาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของจำเลยหรือไม่ จึงเกี่ยวกับประเด็นข้อพิพาทที่ศาล กำหนดไว้ และเป็นประเด็นสำคัญที่จะนำไปสู่การวิจัยประเด็นเรื่องการเป็นเจ้าของรวมของโจทก์ แม้นศาล จะไม่ได้กำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทไว้ ก็ไม่ถือเป็นการเบิกความ นอกประเด็นแต่อย่างใด วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่เก้าศูนย์สองทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนการที่จำเลย มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ ในโฉนดที่ดิน ก็เป็น แต่เพียง ข้อสันนิษฐานว่าจำเลย มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เท่านั้น เจ้าของรวมอีกคนหนึ่ง ย่อมมีสิทธิ์นำสืบว่าที่ดินพิพาทเป็น กรรมสิทธิ์ ของฝ่ายที่นำสืบร่วม อยู่ด้วยได้ ซึ่งเป็นการนำสืบตามคำฟ้องของโจทก์ เพื่อหักล้างข้อสันนิษฐานของกฎหมาย และการนำสืบดังกล่าว หาใช่เป็นการนำสืบในข้อพิพาทที่กฎหมายบังคับ ให้ต้องมีพยานเอกสารมาแสดง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา เก้าสิบสี่ ไม่ แต่เป็นการนำสืบ พยานบุคคล ในข้อพิพาทระหว่างโจทก์กับจำเลย ในกรณี ตัวแทน จึง ไม่ใช่เป็นการนำสืบเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความในโฉนดที่ดิน วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสามสอง ทับ สองพันสิบเอ็ด ห้าสี่สามห้า ทับ สองพันสามสิบเจ็ด สองหนึ่งสามเก้า ทับ สองพันสามสิบแปด และ สองแปดแปดห้า ทับ สองพันสี่สิบเอ็ด คำแถลงคัดค้านของจำเลย ฟังไม่ขึ้น